สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge อยู่บ้านทำไมไม่ให้น่าเบื่อนะคะ EP ที่1แอบ EP ที่2เขียนไม่ให้น่าเบื่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ EP ที่3แอบกินน้ำให้เย็นๆสดชื่นใจค่ะ EP ที่1เล่นขวด ไม่ให้น่าเบื่อ
พอแล้วนะคะ พอก่อนนะคะ พอก่อนลูกพอก่อน อ่ะบ๊ายบายก่อน
EP ที่3ดูโทรทัศน์ไม่ให้น่าเบื่อ
ปิดก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบายก่อนค่ะ
ยังไม่ไหวบ๊ายบายค่ะปิดกล้องละปึ๊บ